กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ EP นี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์คาดเดานะครับ ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับว่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรง Mask K นะครับแพ็คต่างๆ พาร์ทต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับผมนะณตอนนี้นะครับหน้าแลกเปลี่ยนน่ะคือมันยังใช้ตัวอะไร ต่างๆนะครับผมก็คือไม่ได้จำกัดซะทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็ใช้พวกนักเตะ OVR 90 นะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะ TOTS นะครับก็จะมา ใช้ในการแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม โอเคผมขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมนะอ่ะ รูปก็ประมาณนี้หน้าแลกเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าจาก OVR 94 ถึง 98 นะครับเปลี่ยนเป็น 95 ถึง 98 นะครับจะมีความเป็นไปได้ไหมนะครับผมนะ ซึ่งในส่วนของตัวไหล่นะครับผมคาดการณ์ว่า จะต้องใช้ตัวไหล่ก็คือพวกนักเตะนี่แหละนะครับ OVR 94 นะครับแต่ว่าจำนวนตัวอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับนะย้ำว่าจำนวนตัวนักเตะนะครับนะที่จะใช้ในแลกเปลี่ยนนะครับอาจจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะในส่วนของ รายละเอียดนะครับที่มีคนวิเคราะห์ออกมานะครับนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับนะสำหรับวันพฤหัสนี้ที่จะอัปเดตในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่านะตอนนี้นะ คือเราใช้นักเตะ TOTS 4 ตัวมาแลก 3 ตัวนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะคุ้มค่านะครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามันขยับ OVR เป็น OVR 95 ถึง 99 นะครับมันก็จะคุ้มนะครับแต่ว่าจำนวนตัว ของนักเตะ ที่ต้องใช้ในหน้าแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับผมอาจจะใช้ 5 ตัวนะครับผมอาจจะใช้ 5 ตัวหรือ 6 ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับผม เท่าที่ผมดูมีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับนะตามที่คนที่เขาสปอยออกมานะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปให้ดูเลยนะครับผม และนี่ก็คือข้อมูลนะครับเป็นการคาดการณ์และก็การคาดเดาในส่วนของกิจกรรมนะครับหน้า UTOTS นะครับผมนะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับลองอ่านดูเนาะแต่ว่าผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงในส่วนของหน้ากิจกรรมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะเป็นแบบไหนเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับมันอาจจะแจกนักเตะแน่นอนมันน่าจะแจกนะครับอาจจะเป็น OVR 97 หรือ 98 นี่แหละนะ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตมาพูดถึงสำหรับ หน้าแลกเปลี่ยนนะครับนะ คือเขาก็คาดการณ์ออกมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำการแลกเปลี่ยนนักเตะ OVR 94 บวกนะครับนะซึ่งมันเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นการแบบว่าไม่สนุกนะครับนะก็อย่างที่เรารู้ๆดีกันอยู่นะครับว่าเราเอานักเตะนะครับ UTOTS นะครับทั้งหมด4ตัวมาแลก3ตัวเนาะบางคนอาจจะดวงดีได้4ตัวนะครับนะซึ่งตัวที่4นั้นนะครับอาจจะ OVR เกิน95นะครับผมนะ ก็ แต่ละคนดวงไม่เหมือนกันนะครับนะในส่วนของหน้าตาหน้าแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่ามันจะขยับขึ้นมามันก็หน้าตาประมาณนี้แหละเนาะ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตยกเครดิตให้กับเขาเนาะที่เขาออกมาวิเคราะห์ให้กับเรานะครับนะให้เราได้รู้นะครับนะว่าอาจจะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนนะในวันพรุ่งนี้เนาะวันพฤหัสนะครับส่วนผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา มัวแต่แลกอยู่แบบเดิมๆแบบเนี้ยมันก็ดูไม่สนุกนะครับนะสำหรับคนที่มีนักเตะ TOTS นะครับเก็บไว้นะแล้วก็ไม่ได้ใช้หรือใครที่แบบว่าไม่ได้เอาไปแลกนะ คือ ตรงเนี้ยอาจจะมีโอกาสดีกว่าคนอื่นนะครับนะคือคุณสามารถใช้นักเตะเหล่านั้นนะครับเอามาแลกเปลี่ยนแล้วก็อาจจะได้ OVR 95 ขึ้นไปนะครับผมก็ดีกว่าได้รับนักเตะ OVR 94 อ่ะแล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้อ่ะคือมันจะมีการนักเตะใหม่เข้ามาด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยนะครับว่านักเตะใหม่ที่เข้ามานะครับมีใครกันบ้างนะครับผมอ่ะโอเคนะครับในส่วนของ การวิเคราะห์การคาดการณ์ในส่วนของหน้ากิจกรรม UTOTS แล้วก็หน้าแลกเปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้เนาะผมก็ ให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับให้ดูคร่าวๆเนาะที่เขาวิเคราะห์ออกมาให้ดูนะครับผมนะอ่ะ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะอาจจะมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับผมนะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อาจจะมีอัปเดตในส่วนของแพ็คในร้านค้านะครับนะ ก็จะเป็นแพ็คนะครับ OVR 97 เนาะใครที่สนใจนะครับนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามีแพ็คเหล่านี้เข้ามาแล้วนะใครที่สนใจนะครับนะก็สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นการ์ดนักเตะนะครับที่จะมีเข้ามาในวันพฤหัสนี้นะครับนะหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนักเตะเลยครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะมีเฟียสนะครับนะ OVR 98 นะครับนะ กิมาโดนะครับ OVR 98 เหมือนกันนะครับแฮร์รี่เคนนะครับ97 ฟิมปง 97 นะครับนะ มีโคเบลด้วยนะครับนะผู้รักษาประตู OVR 96 ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับนะ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตำนานนะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าตำนานตัวไหนจะเข้ามานะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแก๊สมุลเลอร์นะครับ OVR 99 นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูทีมกันต่อเลยนะครับผม กลับมาที่หน้าหลักกันก่อนเลยนะครับนะขออนุญาตมาพูดถึงในส่วนของหน้า UCL กันก่อนเลยนะครับผมในรอบรองชนะเลิศนะครับตอนนี้ก็บรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับเข้าไปนอนรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สามารถเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนะในระหว่างนะครับบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดนะครับนะใครเชียร์ทีมไหนนะครับ คอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะครับนะส่วนแอดนะครับชอบเรอัลมาดริดเนาะแต่ว่าบาเยิร์นก็เก่งเหมือนกันนะครับนะก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่า2ทีมนี้นะครับใครที่จะผ่านในรอบรองชนะเลิศนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูทีมกันต่อเลยนะครับผม คิวแรกของเรานะครับแจ้งมาว่า OVR 98 นะครับเลเวล50นะครับณตอนนี้เลเวล51 แล้วนะครับผม แผนที่ใช้นะครับ433 Holding นะครับผม เท่าที่ดูแล้วนะครับผมเตโอ กับ ดุมฟี่นะครับผมนะแนะนำว่าเปลี่ยนเลยนะครับ2ตัวนี้รีบเปลี่ยนเลยนะครับผมเตโอนะครับอยากให้ขยับไปใช้ตัว TOTY นะครับนะ91นะครับผมกองหลังโอเคนะครับผู้รักษาประตูโอเคนะครับผม กองหน้าใช้ได้อยู่นะครับผมกองหน้ายังใช้ได้อยู่นะครับเปลี่ยนแค่ LB กับ RB อย่างเดียวนะครับผมนะ LB กับ RB นะครับผมที่เหลือก็ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะผู้รักษาประตูก็ตีบวกขึ้นไปเม็ดสักเม็ดแดงก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับทีมนี้เนาะโอเคนะครับผม คิวต่อไปนะครับแจ้งมาว่า OVR 97 นะครับโลโก้พรีเมียร์ลีกนะครับเลเวล 63 นะตอนนี้เลเวล 64 แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมนี้หรือเปล่าเนาะถ้าเกิดว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็แจ้งมานะครับผมนะ แผนที่ใช้นะครับ 4-1-2-2 Narrow นะครับผม ถ้าจะถามว่าให้เปลี่ยนตัวไหนนี่ครับผม ตัวแรกนะครับโลลงบองนะครับผมโลลงบองแต่ถ้าเกิดว่าน้องเล่น Head to Head เป็นหลักนะครับก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เนาะสำหรับทีมนี้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าจะดันขึ้นไป manager เนาะ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับคือโลลงบอง เตโอนะครับแล้วก็อีซักนะครับผมนะแล้วก็ลูกุลิตกับจูดเบลลิงแฮมนะครับจูดนะครับแนะนำว่าไปใช้96ได้เลยนะครับนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผมนะ ก็ ลูกุลิตนะครับอย่างต่ำๆก็สักเม็ดแดงก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามีงบเนาะ หรือจะเป็นเม็ดส้มก็ได้นะครับผมนะ โอเคที่ต้องเปลี่ยนนะคือเตโอโลลงบองนะครับผมจูดมีงบค่อยเปลี่ยนนะครับอีซักก็เก็บไว้เล่น Head to Head ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับอีซักเนาะก็แนะนำว่าหากองหน้าอีกสักตัวหนึ่งที่ OVR เยอะๆนะครับมายืนคู่กับโยฮันครับนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ คิวต่อไปนะครับแจ้งมาว่า OVR 96 โลโก้ TOTY Level 46 นะครับนะตอนนี้เวล 47 แล้วนะครับ 4122 เนโร่นะครับโอ้โหทีมค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมนะ ก็ กองหน้าโอเคกองกลางใช้ได้นะครับนะ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของ LB และก็ CB ตัวนี้เป็นยังไงเนี่ย CB โอเคใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะ โอเคไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะตัวนี้ตัวฟรีนะครับ OVR 94 93 94นะครับผม ตีบวกก็แล้วกันนะครับนะแนะนำว่าตีบวกนะครับตีบวกแล้วก็ train ให้เต็มนะครับผมนะ ตีบวกแล้วก็ train ให้เต็มนะครับ ผู้รักษาประตูไม่แน่ใจว่าเซฟดีหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดว่ามันเซฟดีก็สามารถใช้ได้นะครับผมนะ โอเคถ้ามีงบก็เปลี่ยนกันแล้วกันนะครับผมนะ คิวต่อไปนะครับแจ้งมาว่า OVR 98 นะครับเลเวล 73 เนาะ เท่าที่แอดดูนะครับแอดหาไม่เจอเนาะอาจจะมี OVR สูงๆนะครับแต่ว่าเลเวลไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับผมนะ เนี่ย หาไม่เจอนะครับนะชื่อซ้ำกันเยอะเกินไปนะครับผมนะเนี่ย OVR 97 เวล 53 นะครับผมนะ โอเค เอาเป็นว่าขออนุญาตข้ามไปกันแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมนี้เนาะ คิวสุดท้ายนะครับแจ้งมาว่า OVR 99 เวล 42 นะครับผม แผนที่ใช้นะครับ 4-3-3 Holding นะครับกองหน้าโอเคนะครับนะซ้ายขวาใช้ได้นะครับกองกลางก็โอเคนะครับพอรับได้อยู่นะครับนะสำหรับ โอเดกาดเนาะ กองหลังเป็นยังไงกองหลังก็ใช้ได้นะครับนะใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีงบเนาะกองหลังนะครับอยากให้ขยับ meta อีกสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะคิมมินแจก็ไปใช้ตัว OVR 95 นะครับผม ส่วนฟิล์มปงนะครับก็ไปใช้ตัว 94 ได้เลยนะสำหรับฟิล์มปงเนาะ โอเคนะครับผม ผู้รักษาประตูก็แนะนำว่า train ให้เต็มนะครับนะ train ให้เต็มนะครับผมที่เหลือก็ train ให้เต็มนะ ถ้ามีงบก็ค่อยๆเปลี่ยนกันแล้วกันนะสำหรับทีมนี้เนาะแต่จริงๆแล้วทีมนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับนะ OVR ก็ 99 แล้วนะครับผม โดกูนะครับเจเรมี่โดกูเนาะไม่แน่ใจว่า เป็นยังไงนะครับผมมีความเร็วนะแต่ว่าเท้าไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ว่ามันถนัดเท้าขวาเนาะตำแหน่ง LW ถนัดเท้าขวาก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเข้าเท้าซ้ายเนี่ยผมแนะนำยังไงก็ ไม่เข้าแน่นอนนะครับผมนะจะเปลี่ยนก็ได้นะสำหรับโดกูนะครับผมนะ มันเป็นตัวฟรีไหมหรือว่าตัวขายได้ตัวขายได้นะครับผมนะอยากให้ไปใช้เป็น ฟองลิเบอรี่ก็ได้นะครับผมนะตัว pass นะครับตอนนี้ก็ OVR 97 ราคาก็น่าจะประมาณสัก50กว่า M นะครับผมนะ สำหรับฟองลิเบอรี่นะครับผมนะไปใช้ตัวนั้นน่าจะจบกว่านะครับผมอ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะที่เหลือก็ตีบวกแล้วก็ train ให้เต็มนะครับกองหลังก็ค่อยๆเสริมนะครับนะส่วนฟิมปงก็อาจจะถ้าเกิดว่ามีงบค่อยขยับไปกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีก็สามารถใช้ได้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคครับก็สำหรับทีมนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะดูทีมนะครับสามารถคอมเมนต์ชื่อทีม OVR Level หรือจะเป็นโลโก้ทีมต่างๆนะครับผมนะพยายามคอมเมนต์โดยละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่แบบว่าการหาจะได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะต้องร้าน CookieLand Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนเนาะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเก็บพวกนักเตะ TOTS ไว้ก่อนนะครับก็สามารถเก็บไว้ก่อนได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าหน้าแลกเปลี่ยนมันไม่อัปเดตยังไงก็ เราค่อยเอามาแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะผมแนะนำได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ